สวัสดีครับพบกับผมอีกแล้วนะครับโอ๊ดเพชรยนต์นะครับสำหรับวันนี้นะครับผมก็จะมารีวิวรถกระบะเข้าใหม่อีกหนึ่งรุ่นนะครับนั่นก็คือ Toyota Revo สองจุดสี่ จี นะครับนะคันนี้เป็นตัว สี่ ประตูยกสูง Prerunner นั่นเองนะครับเป็นตัวเกียร์ธรรมดาปี สองพันสิบแปด นะครับสีขาวไม่ไม่ถึงแสนโลนะครับสำหรับคันนี้นะครับลูกค้าที่หาอยู่นะติดต่อผมโอ๊ดเพชรยนต์ตามเบอร์ที่ขึ้นให้ด้านล่างเลยนะที่เบอร์ ศูนย์ เก้า แปด สี่ สี่ หก ห้า สอง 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 นะครับรถเข้ามาคันเดียวนะครับสเปคนี้สีนี้นะครับสำหรับ Revo สองจุดสี่ จี ปี สิบแปด เกียร์ธรรมดานะครับในส่วนของรูปลักษณ์ของเขานะครับไม่ต้องพูดถึงเลยสวยหล่อแน่นอนนะครับไฟหน้านะครับให้เป็นโปรเจคเตอร์เลนส์นะครับ bi-beam แอล อี ดี นะครับมีไฟ Daytime Running นะสวยๆแบบนี้เลยโคมเดิม part เดิมนะครับไม่มีหมองไม่มีรอยแตกรอยร้าวนะครับกระจังหน้าเป็นสีดำ ตัดกับโครเมียมด้านในนะครับ นี่ลวดลายตัวกระจังหน้าเป็นแบบรังผึ้งนะครับตาห่างๆที่ห่างๆแบบนี้เลยนะโคมไฟหน้าสวยๆนะครับไม่มีหมองนะรถปี สิบแปด นะครับ มีไฟสปอตไลท์คู่ล่างนะครับ เป็นไฟ แอล อี ดี ด้วยนะไฟสปอตไลท์นะครับตกแต่งขอบด้วยโครเมียมและสีดำเงานะครับกระจังหน้าสวยๆไม่มีการชนหนักมาอย่างแน่นอน นะครับ ขอบสันฝาโปร่งชัดเจนนี่มีตกแต่ง คิ้วตัว คิ้วกระโปรงด้านหน้านะสีดำนะครับสอดรับกับตัวกระจังหน้านั่นเองนะอ่านะเรามาดูกันต่อนะครับในส่วนของ อ่า body นะครับโครงสร้าง shape รถคันนี้เดิมๆนะครับ กระจกมองข้างนะครับเป็นโครเมียมมีไฟเลี้ยวมาให้นะครับคันนี้ติดตัว กันสาดมาให้ด้วยนะนี่นะครับติดตัวกันสาดมาให้ด้วย นะครับ อ่านะที่จับประตูเป็นโครเมียมนะครับตัวหนังสือคำว่า Hilux ยังติดอยู่ครบนะครับในส่วนของล้อแม็กนะครับคันนี้ให้เป็นล้อแม็กขอบ สิบเจ็ด นิ้วนะครับสีเทานะครับหกรูร้อยดิสเบรกหน้าดัมเบรกหลังนะครับมาพร้อมกับยางโยโกฮาม่าปี สิบแปด นะปีติดรถมาเลยแต่ดอกยางนี้ก็ใช้งานได้อีกสักพักหนึ่งนะ แต่ช่วงล่างบอกเลยใช้งานได้อีกยาวๆนะครับช่วงล่างสวยๆแบบนี้เลย รอย mark จากโรงงานยังเห็นอยู่ชัดนะครับน็อตเนิร์ดนิสาสะอ้านนะ นี่นะครับมีบันไดข้างมาให้ตกแต่งด้วยสีดำ นะครับ อ่ะเรามาดูภายในโครงสร้างกันต่อนะครับ พาดูกันเลยนะครับภายในคันนี้นะครับตกแต่งด้วยสีดำ ให้เป็นเบาะหนังนะครับ นี่เลยนะครับได้เป็นเบาะหนังนะทุกที่นั่งทุกตำแหน่งนั่งนะครับเบาะหนังวัสดุคุณภาพดีนะครับ ไม่มีฉีกขาดไม่มีแตกลายงานะครับคอนโซลก็ให้มาเป็นสีดำเช่นกันนะครับ ไม่มีริ้วรอยนะครับ สะอาดสะอ้านนะครับ ไม่มีรอยถลอกปอกเปิกนะครับ ให้ดูกันเลยนะ ในส่วนของตัวโครงสร้างนะครับจุดน็อตยึดต่างๆนะครับ เดิมๆนี่เดิมๆนะครับไม่มีรอยสนิมนะตามซอกต่างๆนะครับ ประตูเนี่ยนะครับ บุมาอย่างดีนะครับเป็นพลาสติกขึ้นรูปสีดำ นะตรงนี้เป็นหนังนะครับรายละเอียดเดิมๆสวยๆเลยนะครับไม่มีริ้วรอย นะ ให้ดูกันเลยนะครับแล้วก็ในส่วนของตัวเสา บี นะครับตัวน็อตหัวน็อตนะครับเห็นไหมหัวน็อตนี่นะวิธีการสังเกตรถนะครับว่าโครงสร้างเดิมไหมนะครับน็อตนะครับน็อตเดิมๆโครงสร้างต้องเดิมนะครับถ้าว่าโครงสร้างเดิมเนี่ยน็อตจะต้องไม่ขยับนะครับเหลี่ยมสันขอบสันฝาประตูตัวประตูทุกอย่างต้องชัดเจนนะครับ รอยซีลต่างๆนะครับเดินเป็นเส้นตรงเส้นเดียว นะครับ นี่นะครับ หัวน็อตไม่มีไขนะครับจุดแต้มสียังมีอยู่นะ นี่เลยนะอ่านะครับและอย่างที่บอกไปนะครับคันนี้เป็นเบาะหนังทุกที่นั่งนะด้านหลังนะครับ นั่งได้สามท่านนะครับมีเข็มขัดนิรภัยให้สามตำแหน่งเลยนะครับมีในส่วนของตัว ไอโซฟิก มาให้ด้วยนะครับ นี่นะ มีตรงนี้นะครับแล้วก็ตรงนี้ นะและที่สำคัญด้านหลังของตัว รุ่น G นะครับจะมีแอร์ด้านหลังมาให้นะครับมีแอร์ด้านหลังมาให้ด้วยนะอ่านะครับ น่าใช้งานน่าคบหานะครับ ไม่ไม่เยอะราคาไม่แรงบอกไว้ก่อนเลยนะครับ นี่นะครับตัว gap ช่องว่างระหว่างตัว body นะครับ ห้องโดยสารกับกระบะท้ายไม่มีร่องรอยการสาดสีนะครับไล่มานะครับในส่วนของตัวแชสซีรถนะครับ ดำเมี่ยมแบบนี้เลยนะคันนี้ใหม่มาก นะครับอยากให้เข้ามาเห็นคันจริงนะครับคันนี้สภาพดีมากเลย นะครับ อ่าแล้วก็คันนี้ด้านท้ายมีติดสติ๊กเกอร์ร็อกโคมาให้ด้วยนะตกแต่งเพิ่มเติมมาให้ ด้านท้ายให้ดูนะครับ พวกไฟท้ายฝาท้าย กันชนท้ายเดิมๆนะครับ นี่นะครับเป็นตัว G นะครับ G แท้จากโรงงานนะครับโคมไฟต่างๆนะครับ ชัดเจนนะครับไม่มีการแตกไม่มีรอยร้าวไม่มีหมองนะครับ กันชนเป็นโครเมียม part จากโรงงานนะ แล้วก็ช่วงล่างนะครับ ให้ดูกันเลยนะครับ นี่นะช่วงล่างของเขานะครับ เดิมๆรายละเอียดสวยๆแบบนี้เลย นะครับ อ่านะ หาไม่ได้ง่ายๆนะรถสภาพดีแบบนี้นะครับ เห็นแล้วต้องรีบคว้านะครับนี่นะให้ดู รายละเอียดต่างๆไม่มีสนิมไม่มีการตัดต่อตัวถังนะครับ นี่นะเรามาดูในส่วนของเสา บี ด้านขวานะครับ ตัวน็อตนะครับน็อตเดิมนะครับ ตัวจุดยึดบานพับประตูหัวน็อตเดิมอันนี้เดิมหมดเลย นะครับ แล้วก็เนี่ยดูลองดูพรมนะครับ นะ รายละเอียดเดิมๆนะครับ คือแบบว่าใหม่มาก นะคันนี้ นะครับ แล้วก็อ่านี่ที่สำคัญนะครับ กระจกเป็น part เดิมจากโรงงานนะ จะเห็นนี่ปั๊มโตโยต้านะครับ อันนี้กระจกทุกบานนะครับ ทุก part ชิ้นส่วนเป็นของโรงงานหมดเลย นะ นี่นะฝั่งคนขับนะครับ ประตงประตูตกแต่งด้วยสีดำนะครับ กระจกนะครับ เป็น part จากโรงงานโตโยต้านะครับผม นี่ตรงแดชบอร์ดตรงนี้นะ เป็นที่ควบคุมในส่วนของระบบ central lock กระจกนะครับ เป็นไฟฟ้า ออโต้จุดเดียวคือฝั่งคนขับนะครับ แล้วก็ในส่วนของตัว เสา A ด้านหน้านะครับ ตัวน็อตยึดต่างๆนะ ตามซอกนะครับ น็อตเดิม ไม่มีการไขนะครับ หัวน็อตเดิม นะ อ่ะ เรามาดูในส่วนของตัว เลขไมล์คอนโซลด้านหน้านะครับ นี่เลยนะ ให้ดูเลขไมล์ก่อนนะครับ เลขไมล์อย่างที่ผมบอกไปไม่ถึงแสนโลนะครับ อยู่ที่ เจ็ดหมื่นแปดพันห้าร้อยยี่สิบสาม กิโลเมตรนะครับ ไมล์แท้ไม่มีกอไมล์เช็คประวัติได้นะครับ ในส่วนของพวงมาลัยเป็น multifunction นะครับ หุ้มหนังด้วย สาม ก้าน หนังของพวงมาลัยยังชัดเจนนะครับว่าไม่มีรอยถลอกนะครับ นี่นะครับ multifunction นะครับ ด้านซ้ายเกี่ยวกับความบันเทิงของตัวจอนะครับ ด้านขวาก็จะเป็นในส่วนของตัวมาตรวัดนั่นเองนะ แอร์แบ็กก็สามใบนะครับสำหรับด้านคันนี้นะครับ อืมนะครับนะสวยๆเลย นะ นี่นะครับ แล้วก็คอนโซลด้านหน้านะครับ รายละเอียดชัดเจนนะครับ หน้าจอ touch screen ขนาดใหญ่นะครับ นี่ให้ดูเลยถ้า อ่า ขออนุญาตเบาเสียงนิดนึงก่อน นะครับ นี่นะครับ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม ได้หมดนะครับ เมนูเลือกเมนูต่างๆ ปุ่ม Home กดไป Audio วิทยุนะ รับสายโทรศัพท์ได้นะครับ ใส่ ซี ดี นะครับ ยู เอส บี iPod ได้หมดเลย นะ เอ ยู เอ็กซ์ เอ วี อันนี้ก็ได้นะครับ Air เป็น Air Auto นะครับ เป็น Air Auto มี Power Outlet มาให้นะครับ สองช่องซ้ายขวาไม่ต้องแย่งกัน แล้วก็ ยู เอส บี เอ ยู เอ็กซ์ ตรงนี้นะครับ อ่า แล้วก็พวกรายละเอียดต่างๆ ใช้งานได้ปกตินะครับ เกะเกะนะครับ ช่อง cool box นะ เกียร์เป็นเกียร์ ธรรมดานะครับหก speed นะครับ ตกแต่งฐานเกียร์เนี่ยเป็นเป็นหนัง นะ เป็นหนัง เป็นหนังนะครับ เป็นหนังสังเคราะห์นะครับ มีรองรับ Eco Mode แล้วก็ Power Mode มาให้วางแก้วน้ำได้นะครับ ก็รายละเอียดต่างๆ สวยงามนะครับคันนี้ นะอ๋อคันนี้คันนี้มีกล้องมีกล้องหน้ามาให้ด้วย นะครับ ติดกล้องมาให้ด้วย มีกล้องด้านหน้ามาให้นะ อยู่ตรงนี้นะ ตรงหลังกระจกนะครับ แล้วก็คันนี้มีกล้องมองหลังอ่ะเดี๋ยวผมสตาร์ทแล้ว เปิดให้ดู นะ เข้าเกียร์ R ผลักไปสุดนะครับ จะดังตืดหนึ่งทีนี่นะครับกล้องหลังใช้งานได้ปกตินะครับนะเส้นสีฟ้าไกลๆนั่นคือสองเมตรนะระยะสองเมตรสีแดงนั่นคือจะชนแล้วไม่ต้องเข้าใกล้มันนะครับ โอเค อ่ะเดี๋ยวผมพาไปดูห้องเครื่องกันนะครับว่ารายละเอียดห้องเครื่องคันนี้จะเป็นยังไงกันนะครับผม เอาละครับเรามาดูในส่วนของตัวห้องเครื่องคันนี้นะครับเป็นเครื่องยนต์ขนาด สองจุดสี่ ลิตรนะครับหนึ่งร้อยห้าสิบแรงม้านะครับสำหรับอันนี้ฟังเสียงเครื่องยนต์กันชัดๆเลยนะเดี๋ยวผมให้ฟังเลย นะอ่านะครับรายละเอียดต่างๆนะนี่นี่ตัวเพจตัวเพจตัวเพจนะครับแผ่นเพลท นะครับอยู่ครบนะครับ ป้ายมอกยังติดอยู่นะครับรายละเอียดต่างๆนะครับเดิมๆ คานหน้านะครับ เหลี่ยมสันชัดเจนนะครับรูน็อตต่างๆยังเห็นได้ชัดนะครับคมกริบเลยนะนี่ตัวหนังสือตัว L นะครับยังเห็นได้ชัดเจนคานหน้าเดิมนะครับ ตัวหนังสือตัว R นะครับ นี่นะครับ รายละเอียดต่างๆบอกเลยคันนี้ไม่มีการชนหนักเข้ามาอย่างแน่นอนนะครับ พวกรายละเอียดต่างๆเนี้ยเดิมๆหมดเลยนะครับฝากระโปรงก็ฝากระโปรงเดิมนะครับ น็อตเดิมนะ มีตัวปั๊มโตต้าด้วยนะตัวอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็มีตัวแผ่นกันความร้อนนะครับป้ายเลเบลต่างๆนะครับอันนี้ก็ยังติดอยู่นะครับชัดเจนนะครับว่ารถคันนี้เป็น part เดิมทุกชิ้นส่วนนะครับอ่านะ ลูกค้าที่กำลังมองหารีโวสเปคนี้อยู่นะติดต่อตามเบอร์ที่ขึ้นให้ด้านล่างเลยนะช้าหมดรถไม่อยู่นะครับอ่าเดี๋ยวเรามาฟังสรุปตามตอนท้ายกันอีกครั้งหนึ่งนะครับผม เอาละครับใครที่สนใจหรือกำลังมองหานะคันนี้นะครับรีบติดต่อเข้ามาเลยนะคันนี้เป็น Toyota Revo สองจุดสี่ จี ปี สิบแปด เกียร์ธรรมดา Prerunner สี่ประตูยกสูงนั่นเองนะครับไมล์อยู่ เจ็ดหมื่น กิโลนะครับราคาอยู่ที่ หกแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ หกแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทก็ประหยัดไปประมาณแสนสองแสนนะสำหรับคันนี้นะได้เป็นสีขาวสภาพนางฟ้าเลยนะครับรถประวัติดีไม่มีชนหนักเข้ามานะครับติดต่อผมเข้ามาได้เลยเบอร์ ศูนย์ เก้า แปด สี่ สี่ หก ห้า สอง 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 นะครับจะดูรถคันจริงก็เข้ามาได้เลยรถจอดอยู่ที่มีนบุรีกรุงเทพนะครับซอยเสรีไทยหกสิบแปดแยกหนึ่งนะครับ รีบเข้ามาด่วนนะรถสเปคนี้มีแค่คันเดียวนะครับแล้วก็ก่อนจากกันนะครับกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปรีวิวของผมต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับคลิปหน้าจะมารีวิวรถรุ่นใดนั้นบอกเลยห้ามพลาดรถสวยและดีมากเลยนะ ตอนนี้รถเข้ามาเยอะมากต้องว่ากันอย่างนี้เลยนะครับใครที่เป็น เอฟ ซี ผมอยู่นะ จะทราบดีว่าตอนนี้รถสต็อกเข้ามาเยอะมากๆนะอ่านะครับสำหรับวันนี้นะครับผม โอ๊ดเพชรยนต์ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ขอตัวลาไปก่อนแล้วเดี๋ยวมาคลิปหน้ากันเดี๋ยวเจอกันนะครับสวัสดีครับ